สิ่งเหล่านี้มันเป็นการฝึกการหัดสติ เพราะว่ามันเป็นความรู้ที่เกิดขึ้น อย่างแท้จริง มันเป็นของจริงที่มันเป็น อาการที่มันเกิดขึ้นนั่นคือของจริงที่มันเป็น หากว่าเราไม่รู้ของจริงแล้วเราจะดูอะไรนะ เราจะไปดูสังขารนะ ดูนามอย่างนั้นนะ สิ่งที่ มันเกิดขึ้นไม่ดู เราจะไปดูสิ่งที่มันปรุงแต่ง มันก็อีกอย่างนึงนะ คนละเรื่องกัน ทีนี้บอกว่าบางทีอาการที่มันเป็นนั่นแหละคือของจริง ไม่ว่าจะเป็นความไม่พอใจ ความสุข ความทุกข์ มันจริงอย่างนั้นอยู่ของมัน มันมีเกิดขึ้น แล้วก็มันก็มีดับลงสลับเปลี่ยนกันไป บางทีก็ทุกข์บ้าง บางทีก็สุขบ้าง บางทีก็เป็นเฉยๆบ้าง มันก็สลับกันไปสลับกันมาอย่างนั้น ให้พวกเราเรียนรู้ อยู่ในฐานของลมหายใจเข้าออก
ค่ะกราบขอโอกาสกับพระอาจารย์คำถามจากคุณเมลินเจ้าค่ะ เราจะมีวิธีการจัดการความคิดเรายังไงได้บ้างคะ เวลาเรานั่งสมาธิจิตเราก็มุ่งที่จะคิดกับปัญหากับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราเจ้าค่ะ
วิธีการจัดการกับความคิดเนี่ย หากว่ารู้ว่ามันคิดเนี่ยให้น้อมกลับขึ้นมานะ ให้มีสติอยู่กับลมเข้าลมออกนะ ผู้ใดที่ต้องการจัดการกับความคิด อยากจะหยุดความคิด ไม่อยากจะปรุงแต่ง ทางเดินของมันจริงๆ คือการตั้งสติไว้กับจุดใดจุดหนึ่งนะ ไม่ว่าจะเป็นอานาปานสติ หรือไม่ว่าจะเป็นคำบริกรรมพุทโธก็ว่าไปนะ หากว่าอยากจะจัดการกับความคิดจริงๆนั้น เราจะต้องสร้างความรู้สึกนะ สร้างความรู้สึกมาอยู่ที่ลมหายใจเข้าออกนะ รู้ว่ามันคิดไปก็กลับขึ้นมาที่ลม รู้ว่ามันคิดก็กลับขึ้นมาที่ลม บางครั้งมันอาจจะทำได้ยากนะ หากว่าเราไม่ฝึกไม่หัดจริงๆจังๆเนี่ยมันทำได้ยากมาก มันจะไหลไปตามกระแสความคิดนะ พอคิดปรุงแต่งเกิดอารมณ์ความไม่พอใจขึ้นมา พอไม่พอใจขึ้นมาก็ทุกข์อยู่อย่างนั้น จริงๆคนเรามันทุกข์เพราะความคิดนะ ไม่พอใจก็เพราะความคิดนะ สิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นสุขไม่ว่าจะเป็นทุกข์ล้วนแล้วจะเกิดจากความคิดปรุงแต่งของเราทั้งนั้น เราจะออกจากมันยังไงนะ เราจะออกความสุขนั้นได้ยังไง ความทุกข์ยังไง ฝึก ให้สติมันอยู่กับที่นะ หากว่าเราไม่คิดแล้วมันก็สิ้นเรื่อง แต่นั่นคือแนวทางของมัน หากว่าเราไม่ทำแบบนี้ก็ยากจะลำบากที่จะออกจากความคิดได้ เราต้องฝึก เพื่อที่จะนำไปสู่ตัววิปัสสนา ฝึกตัวสมถะนี่แหละ ฝึกให้มันอยู่กับลมเข้าลมออกลมเข้าออก ให้ความคิดมันระงับลงก่อน ให้ความคิดมันระงับลงเสียก่อน ให้มันหยุดความคิดก่อน พอหยุดความคิดนะ ความรู้จะผุดขึ้นนะ ถ้าหากว่ามีความคิดอยู่ ยากนะ ที่ความรู้จะทำงานได้ เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างมันทำได้ทีละอย่างนะ มันทำได้ทีละอย่างในภาคปัจจุบันในภาคที่ว่า ในขณะที่เราทำงานทำการทำงานอยู่นั้นนะ บางทีเนี่ยมันทำได้ทีละอย่างนะในเรื่องของความคิดนะ หากว่าเราดูจริงๆนะดูจริงมันจะคิดทีละเรื่องทีละเรื่องไปเรื่องไปเรื่องนี้ดับ แล้วก็เอาเรื่องนั้นมาปรุงแต่งต่อบางทีคิดไปดับก็คิดต่อเรื่องเดิมต่อจากสิ่งที่มันเป็นไปปรุงแต่งไปอยู่อย่างนั้นนะ หากว่าเราเห็นอย่างนั้นแล้ว คือ ทำยังไงล่ะทีนี้จะออกจากมันยังไง ว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้แล้วนะมันจะออกจากมันยังไง ในภาคปฏิบัติจริงๆมันจะต้องมีการเจริญสติ ด้วยอานาปานสตินะมีสติอยู่กับลมเข้าลมออกเฝ้าสังเกตดูใจของตัวเองนะ กระทำให้มากนะกระทำให้มากๆจริงๆไม่งั้นนะออกยากนะ ไม่งั้นนะควบคุมไม่ได้นะ
ค่ะกราบขอโอกาสกับพระอาจารย์ จาก คำถามจากคุณนิรนามเจ้าค่ะ รู้ว่าการให้อภัยมีความสำคัญต่อจิตใจและการดำเนินชีวิต แต่บางทีมันให้ไม่ได้เจ้าค่ะ
บางทีการให้อภัยทานถือว่าเป็นการทานที่ดีมากๆนะ <coughs> เป็นการทานที่ยิ่งใหญ่ การให้อภัยบุคคลอื่นถือว่าเป็นการทานที่ยิ่งใหญ่มากๆแต่บางทีเราก็ไม่รู้นะว่า ทำไมมันถึง อภัยให้ไม่ได้นะ เราต้องสร้างนะ สร้างความรู้สึกมองหาแต่สิ่งที่ดีของเขานะ สิ่งที่เขาเคยกระทำคุณงามความดีมันต้องมีนะ แม้ว่าคนจะชั่วขนาดไหนก็ตามมันจะมีความดีในตัวของมันอยู่ มันต้องมองหาสิ่งที่เขาเคยกระทำคุณงามความดีเอาไว้ ระลึกถึง คุณงามความดีของตัวเองประกอบเข้าไปด้วยนะ จิตใจมันจะได้เย็นลงถ้าหากว่าจิตใจของเราเย็นลงแล้วนั้น มันจะอภัยให้เขาไปเองนะปัญญาย่อมเกิดขึ้นได้ หากว่าจิตใจที่มันเย็นสงบลงได้นะ ถ้าระลึกถึงไม่ได้ ก็ระลึกถึงคุณงามความดีของตัวเองว่าหากเราเนี่ย ไม่สามารถให้อภัยบุคคลนี้ได้นะ ตัวเราเองที่จะเป็นคนทุกข์ร้อนนะ บางทีเขาอาจจะไม่ได้ทุกข์กับเราก็ได้นะ เราเองที่มัวแต่ทุกข์ร้อนมัวแต่โกรธเขาอยู่แบบนั้นนะ ใครกันแน่ที่โง่มันจะต้องมองมาแบบนั้นนะ มองลงมาดูตัวเองนะว่าเอ๊ะเราทำไมถึงโง่อย่างนี้นะ บางทีเขาอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราเป็นก็ได้ บางทีเขาอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดก็ได้เรามัวแต่โกรธเขาอยู่แบบนั้นนะ เขาโกรธเราหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ แต่เราโกรธเขาความทุกข์มันเกิดขึ้นกับเรานะเนี่ย ทุกข์มันเกิดขึ้นกับเราแล้วนะ มองย้อนกลับมานะ ยังระงับไม่ได้ข่มไม่ได้คิดหาคุณงามความดีของตัวเองทีนี้ มันจะได้เกิดปัญญา ปัญญาเกิดขึ้น มันจะได้เห็นว่าโทษของการโมโหคนอื่น มันเผาใจของตัวเองนะมันไม่ได้เผาคนอื่นหรอก มันเผาใจของตัวเอง เผาไปนู่นเผาไปนี่เผาปรุงแต่งไปเรื่อยอยู่งั้น บางทีก็อิจฉาบ้าง เขาอิจฉาเขาบ้างลึกๆไปมันไปของมันไปเรื่อยเรื่องของความคิดนะ บางทีคนเรานะล้วนแล้วแต่นะประกอบไปด้วยกันทั้งสิ้นประกอบไปด้วยความอิจฉานะ มันมีกันทุกคนนะความโกรธความอิจฉาริษยาพวกนี้มีทุกคน บางทีโกรธอย่างเดียวไม่อิจฉาบางทีอิจฉาอย่างเดียวไม่โกรธก็มี บางคนทั้งโกรธทั้งอิจฉาก็มีล้วนแล้วแต่ ต้องอาศัยนะ ในเบื้องต้นมันต้องอาศัยความคิดดีก่อนนะ ความคิดดีมองหาสิ่งที่เขากระทำสิ่งที่ดี มองหาสิ่งที่ตัวเองกระทำสิ่งที่ดีนะ เพื่อที่จะทำให้จิตใจของตัวเองเย็นลงนะถ้าหากว่าเขาทำดี สร้างความรู้สึกเอาความคิดมาเอามาใช้นะ โอ้เราควรที่จะยินดีกับเขาเนาะ เขาเรียกว่ามุทิตา เห็นบุคคลอื่นได้ดี ให้ยินดีกับเขาไปด้วยนะแม้ว่าใหม่ๆมันอาจจะฟื้นนะอาจจะฟื้นอยู่ว่ามันทำไม่ได้จิตใจมันจะให้ยินดีกับคนอื่นมันทำไม่ได้เพราะว่ามันอิจฉาเขาอยู่ บางทีเขามันโกรธเขาอยู่เนี่ยมันก็โมโหเขาอยู่มันทำไม่ได้ ล้วนแล้วแต่ต้องอาศัยความคิดนะ ความคิดเขาเรียกว่าเอาธรรมะมาข่มธรรมก่อน เอากุศลสังกัปปะมาอย่างจิตอย่างใจของตัวเองให้มันเกิดขึ้นก่อน เพื่อที่ว่าจิตใจของตัวเองนั้นจะได้เย็นลงนะเย็นลงเย็นลงสุดท้ายแล้วปัญญาก็จะเกิดเองนะ
ค่ะพระอาจารย์ การทำสมาธิอย่างถูกวิธีจะต้องเริ่มต้นทำยังไงเจ้าคะ
การทำสมาธิอย่างถูกวิธีนะ <coughs> สิ่งแรกที่เราจะต้องทำจริงๆเนี่ย คือว่าเราจะต้องรู้แนวทางก่อนว่าเราจะทำเพื่ออะไรเนี่ย เราต้องรู้แนวทางก่อนนะว่าเราจะทำตัวนี้เพื่อมุ่งไปสู่ตัวนี้เพื่อทำให้เกิดตัวนี้ หรือว่ามุ่งไปสู่ความหลุดพ้นนะ สร้างความพอใจให้มันเกิดขึ้นก่อนนะ ผู้ที่จะทำสมาธิจริงๆอยากจะให้ถูกวิธีจริงๆนะมันไม่ใช่แค่ว่านั่งแล้วจับลมเลยนะ บางครั้งนะมันต้องอาศัยความรู้อาศัยความเป้าหมายอาศัยเป้าหมายที่เราจะทำนะ ว่าเราจะทำอย่างนี้เพื่ออะไรแค่นั้นเอง แต่พวกเราว่าทุกคนน่าจะรู้ดีนะตัวเราว่าทุกคนน่าจะรู้ดีว่าการทำสมาธินั้นเพื่ออะไร เพื่อจิตใจของตัวเองจะได้สงบลงนะ นั่งดีๆนั่งตัวให้ตรงดำรงสติไว้ข้างหน้านะ มองเห็นอยู่เฉพาะหน้านั้น มีสติแนบอยู่กับลมเข้าลมออกนะ ตั้งใจทำนะสร้างความพอใจให้มันเกิดขึ้นว่าเอาละ การงานเดียวของเราคือวันนี้คือการมีสติอยู่กับลมเข้าลมออกนะ จากตรงนี้ไปจนถึงตรงนี้ตรงนี้นี้ว่าไปใหม่ๆนะ เราจะอดทนมันมากกระทำมันมากนะ สิ่งที่เราจะได้จริงคือความสงบ ความเย็นใจนะ หากว่าความสงบความเย็นใจไม่เกิดขึ้นสิ่งที่ได้แล้วสิ่งที่ได้จริงหลังจากนั้นก็คือการที่เราได้กระทำสิ่งที่มันเป็นไปเพื่อทำให้จิตใจของตัวเองสงบลงนะ
ค่ะพระอาจารย์ เวลา ปฏิบัติไปมีแต่สงสัยสงสัยมีสงสัยทุกเรื่องอย่างนี้จะแก้สงสัยยังไงเจ้าคะ
โอ้สงสัยทุกเรื่องวิตกจริตนะพวกนี้เป็นวิตกจริต <coughs> พยายามนะต้องพยายามนะ พยายามอย่าสงสัยอะไรมากนะให้ทำสักแต่ว่าทำนะ เพราะว่าบางทีนั่งไปแล้วจิตสงบระดับหนึ่งแล้วคิดไปนั่งสงสัยนู้นสงสัยนี่อยู่งั้น จะเรียกว่านิวรณ์ก็ได้นะ มันเป็นข้าศึกต่อสมาธินะ มันมีความสงสัยได้นะ แต่ในช่วงใหม่ๆอย่าเพิ่งสงสัยอะไรเลยนะ ให้กระทำไปสักแต่ว่าทำไป ตำราที่เราเรียนมาศึกษามาความรู้ที่เรารู้ต่างๆมาให้วางเอาไว้ก่อนนะ ไม่ว่าจะเป็น ในเรื่องของธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบาปของบุญให้วางเอาไว้ก่อน วางความรู้พวกนี้เอาไว้ก่อนว่า ความรู้เหล่านี้ขอยกขึ้นหิ้งเอาไว้ก่อนเราจะ มีสติอยู่กับลมเข้าลมออกให้มันได้ก่อนนะ หากว่าเรามัวแต่สงสัยอยู่เบื้องต้นน่ะยากนะ จิตมันไม่สงบนะก็เพราะว่าตัวสงสัยไปกั้น นู่นไอ้สงสัยจริงๆเอาไว้ใช้นู่น หลังจากที่เราทำความภาค ความเพียรมาอย่างหนักแล้วว่า สิ่งที่เราเชื่อน่ะ มันจริงหรือเปล่า นั่นแหละคือสิ่งที่สมควรจะสงสัยนะบางทีว่าเฮ้ยอย่างนี้เราเป็นบรรลุธรรมแล้วนี่ เราบรรลุธรรมขั้นนี้ขั้นนึงนะเนี่ยอย่างนั้นน่ะให้สงสัยเอาไว้ว่ามันจริงหรือเปล่า มันใช่หรือเปล่านะอย่างนั้นก็อีกอย่างหนึ่งนะ ไม่ว่าจะสงสัยตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยมันยากนะ เอาไว้สงสัยว่าสิ่งที่เรารู้เราเห็นนะสิ่งที่มันเป็นอยู่นั้นน่ะ มันจริงหรือเปล่านะอย่างเงี้ยให้เราปฏิบัติให้มันถึงมากๆก่อนนะ ปฏิบัติให้มากก่อนกระทำให้มากอดทนให้มันมากก่อน ความสงสัยเหล่านั้นน่ะจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อว่า ความสงสัยเหล่านั้นจะหายได้ก็ต่อเมื่อ ท่านจิตสงบลงไปแล้วนะ
ค่ะพระอาจารย์ ระหว่างทางของการภาวนามีอุปสรรคมากมาย เราจะเอาชนะอุปสรรคนั้นได้อย่างไรเจ้าคะ
อดทนนะ <coughs> อดทนให้มาก กระทำให้มากความเพียรให้มากสองอย่างนี้นะ สัจจะอธิษฐานบารมีอย่างที่สามนะ กระทำให้มันมากตั้งสัจจะให้กับตัวเองทำความเพียรให้มันมากอดทนให้มันมากนะ สามอย่างนี้เป็นบาทฐานที่จะทำให้เรา ผ่านพ้นอุปสรรค ต่างๆนานาที่มันเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็น อะไรมากระทบผัสสะที่มันมากระทบหรือ การงานของเราที่ว่ามันไม่เจริญรุ่งเรืองจิตใจที่มันห่อเหี่ยว ล้วนแล้วแต่คืออุปสรรคในภาคปฏิบัติทั้งนั้นนะ หากว่าตัวเรานะอดทนเอาพยายามเอา ตั้งสัจจะให้กับตัวเองเอาไว้ สิ่งเหล่านี้คือตัวผ่านพ้นไปได้ไหมผ่านพ้นไปได้อย่างดีนะ ต้องอดทนให้มากนะ ผู้ที่กระทำความเพียรนะ มันต้องอดทนต้องฝืน การฝืนการอดทนนี่นะ มันจะทำให้ตัวเองนี่ขัดจิตขัดใจได้นะ เราจะขัดจิตขัดใจของตัวเองได้ด้วยการฝืนในความอดทนเท่านั้นนะ อย่างอื่นนะไม่มีทางนะ จะเอาธรรมะมาข่มจะเอาความคิดดีมาข่มมันก็ยากที่จะสามารถออกจากใจได้จริงๆนะ มันมีแค่ความอดทนนะ ขัดมันลงไปตรงความอดทนเนี่ย ทำจิตใจของตัวเองให้มันราบเรียบเหมือนแผ่นดิน ให้มันไม่สะเทือนเหมือนแผ่นดินให้มันได้ จนกว่าว่ามันจะเป็นเหมือนแผ่นดินให้มันได้จริงๆนะนั่นคือผู้ที่จะเข้าสู่กระแสพระนิพพานนะ ขึ้นอยู่กับความอดทนทั้งนั้นนะ ว่าเราจะกระทำอะไรก็ตาม หากมุ่งมั่นแล้ว ควรที่จะกระทำนะบางทีเราตั้งสัจจะเอาไว้ว่าเราจะทำอย่างนี้นะ พอมีอะไรมากระทบกระทั่งหน่อยไปแล้วสู้ไม่ได้ ก็เพราะว่าเราไม่อดทนพอ ความตั้งใจของเรามันไม่เพียงพอ มันจริงเหรอมันจะไปแต่ที่สบายๆนะ พระพุทธเจ้าท่านไม่เคยพูดแบบนั้นนะ ไปหาที่มันสบายใจอยู่ภาวนา ไปหาที่มันสบายอกสบายใจอยู่เพื่อขัดจิตขัดใจของตัวเองเพราะท่านไม่เคยพูดนะ ท่านบอกนู่น ความทุกข์นู่น ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราผู้ใดเห็นทุกข์ผู้นั้นเห็นธรรม เราจะไปเห็นความสบายแล้วมันจะเห็นธรรมยังไง จิตใจที่มันไม่ตั้งมั่นแล้วมันจะเห็นธรรมได้ยังไง หากว่าจิตใจของตัวเรานั้นตั้งมั่นแล้วจริงๆไม่ว่าใครจะว่ายังไง ไม่ว่าใครจะพูดเหน็บแนมยังไง ต่อให้คนเอามีดมาแทงยังไงถ้าหากว่าจิตใจมันตั้งมั่นแล้วนะ มันไม่มีทางหล่อๆแหล่ๆหรอกนะ มันไม่มีทางหนีจากอุปสรรคที่มันเกิดขึ้นหรอก นี่เห็นว่าอะไรดีก็จะไปอยู่แต่ที่ที่มันดีๆอยู่มันก็อีกเรื่องนึงอยู่นะ จริงอยู่ว่าถ้าหากว่าจิตใจดีการภาวนามันก็เจริญ มันเจริญอยู่ในความสงบ แต่มันไม่เจริญในด้านของการขัดใจของตัวเอง ความสงบมันเกิดขึ้นจริง ไปอยู่ที่ไหนถ้ามันดีมันก็สงบมันสงบอยู่แบบนั้นนะ มันไม่ได้เห็นทุกข์นี่ ทุกข์เท่านั้นน่ะดีนะ ทุกข์เท่านั้นคือตัวขัดใจของตัวเราเอง มันต้องมองย้อนกลับมานะหากว่าเราไม่พัฒนาชาตินี้แล้วนะ ชาติต่อไปก็จะช้าเข้าไปอีกนะ ช้ามากๆเกิดมาภพเดียวมันก็ทุกข์นะเกิดมาชาติเดียวมันก็ทุกข์สองชาติก็ทุกข์เกิดเมื่อไรก็ทุกข์เมื่อนั้นนะ หากว่ายังเกิดอยู่เกิดเป็นอะไรก็ทุกข์ทั้งนั้นนะ เกิดเป็นเทวดามันก็ทุกข์แบบเทวดานะ มองมันดีๆนักภาวนา ผู้ที่ใฝ่ศีลใฝ่ธรรมใฝ่หลุดพ้นจริงๆต้องมองให้มันถึงแก่นแท้ ของจิตของใจของตัวเองหากว่าเรามุ่งมั่นที่จะทำแล้ว ก็ให้ตั้งใจให้มั่นตั้งใจให้มาก อย่าได้รอเลาะเละๆนะ ทำอะไรก็จะทำมันจริงจังนะ หากว่าเรามุ่งมั่นจะทำแล้วผลมันย่อมเกิดขึ้น มันไม่ได้ง่ายนะบางครั้งคุณงามความดีหรือว่าสิ่งที่ เราก็ทำนะ มันไม่ได้ง่ายๆนะ เราต้องดูให้มันชัดเจนนะว่าบางที ทำไมเราถึงทำยาก มันต้องอาศัยเหมือนกันนะอาศัยเวลานะ ไม่ว่าอะไรก็ตาม ไม่ว่าพวกเราก็ตามการที่พวกเราอยู่รวมกันเป็นหมู่คณะแบบนี้ มันต้องอาศัยเวลานะ เวลาทำให้พวกเราเข้าใจว่าแท้จริงแล้วทุกคนล้วนแล้วแต่เป็นอยู่แบบนั้นของแต่ละคนนะ แต่ละคนล้วนแล้วแต่เป็นแบบนั้น มันจะได้เข้าใจว่าโอ้จริงๆนะท่านคนนั้นก็เป็นแบบนี้นะ คนนี้ก็เป็นแบบนั้นนะ สุดท้ายเราจะมองลงที่ใจของตัวเราเอง ถึงได้บอกว่าการที่เราจะให้ใครคนใดคนหนึ่งยอมรับตัวเราได้นะ มันจะต้องอาศัยเวลาอาศัยความอดทนให้มันมาก กระทำแต่คุณงามความดีกระทำแต่สิ่งที่มันเป็นประโยชน์นะ ความดีเหล่านั้นจะเกื้อกูลตัวเราเองทั้งนั้นนะ ถ้าหากว่าเราทำแล้วเราอยากจะให้คนยอมรับเรานะ มันทำเพื่อหวังผลนะ มันทำเพื่อหวังผล แบบนั้นไม่ใช่ทางนะ ถ้ากระทำแล้วอยากจะให้คนอื่นยอมรับว่าตัวเองดี อย่างนั้นมันไม่ใช่ทางนะ ต้องมองที่จิตใจของตัวเองนะหากว่าเราทำเพื่อประโยชน์คนอื่นนะทำไปเถอะนะ ใครเขาจะว่ายังไงก็ช่างเขานะ ใครเขาจะว่าไม่ดีก็ช่างเขานะแต่ถ้าหากว่าเรามองแล้วว่ามันเป็นไปเพื่อส่วนรวม มันเป็นไปเพื่อประโยชน์ส่วนรวมนะ ก็ให้ทำไปนะ ก็ให้กระทำไปให้มาก หลายสิ่งหลายอย่างสิ่งที่คุณงามความดีจะปรากฏย้อนหลังตามหลังเราของพวกเรามาเองคนที่มองเห็นมาโอ้คนนี้ก็ทำคุณงามความดีนะ คนนี้ก็ดีนะคนนี้ก็ดีนะคนนี้ก็ดีนะเขาจะมองเห็นไปเองนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าคนเหล่านั้นจะมองกลับมาดูที่ใจของเขาเอง ตัวเราเองก็จะมองกลับมาดูที่ใจของตัวเราเองนะว่าโอ้ คนนั้นก็เป็นแบบนี้นะ เราก็เป็นแบบนี้เขาก็เป็นแบบนั้นถ้าหากว่าเราเฝ้ารักษาใจของตัวเองแล้ว มันก็เท่ากับว่าเรารักษาของคนรักษาบุคคลอื่นไปด้วยนะ ต้องพยายามนะพยายามดูจิตดูใจของตัวเองให้มาก กระทำให้มากไม่ว่าอะไรก็ตามอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม รักษาจิตรักษาใจของตัวเองอดทนเอานะ หากแต่ว่า อะไรจะเกิดขึ้น ต้องมีความอดทนให้มันมากนะ
ค่ะกราบขอโอกาสกับพระอาจารย์ ผู้ที่พยายามรักษาศีลแต่เกียจคร้านต่อการบำเพ็ญธรรม จิตใจจึงยังเต็มไปด้วยความโลภโกรธหลง นี่บาปไหมเจ้าคะ
ผู้ที่รักษาแต่ศีลนะ <coughs> การรักษาศีลจริงๆมันไม่ได้ขจัดกิเลสนะ กิเลสยังอยู่เหมือนเดิมนะ รักษาศีลนี่แต่มันเป็นไปเพื่อ ขจัดกิเลส เป็นทางของมัน คือการที่ว่า เราจะทำยังไงไม่ให้เราทำชั่วอีกนะ เหมือนกันกับผู้ที่ให้ทาน ทานเพื่อ ละกิเลสนะ ละเพื่อละความตนี รักษาศีลเพื่อไม่กระทำความชั่ว เป็นไปเพื่อละกิเลสเหมือนกันแต่ไม่ได้ละกิเลสนะ ผู้ที่ละกิเลสได้จริงๆคือผู้ที่เจริญจิตตภาวนานะ ใช้ปัญญา รักษาศีลมันแค่รู้ทางที่มันเป็น รู้ไว้ว่าอ๋อสิ่งนี้ มันไม่ดีนะสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ทำให้บุคคลอื่นเดือดร้อน สิ่งนี้มันเป็นไปเพื่อทำให้ตัวเองเดือดร้อนแค่นั้นเอง ถ้าหากว่าเราไม่รักษาศีลให้มากนะ จะลำบากในภายภาคหน้านะ ถ้าเกียจค้านก็ ไม่รู้จะว่ายังไงนะ แต่เราก็ถือว่าดีอยู่ผู้ที่รักษาศีลนะเราถือว่าดีอยู่ แต่หากว่าจะให้ดีมากกว่านั้นนะควรที่จะ ดูว่า เราจะทำยังไงให้กิเลสออกจากจิตจากใจของตัวเองนะ รักษาศีลอย่างเดียวไม่พอนะ แต่ก็ดีในระดับหนึ่ง มีการรักษาศีลไม่เบียดเบียนบุคคลอื่น ทำให้ตัวเองนี่จิตใจดีขึ้น ก็เป็นทางหนึ่งของการเจริญจิตภาวนาอยู่ แต่มันไม่สามารถที่จะสามารถกำจัดกิเลสออกจากจิตจากใจของตัวเองได้ ไม่สามารถที่จะ ทำให้ตัวเองหลุดพ้นได้ถ้าหากไม่ลงมือปฏิบัติในด้านของการเจริญจิตภาวนา แต่มันเป็น สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้ การใช้ชีวิตประจำวันของพวกเราเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้จริงๆนะ ผู้ใดที่ขาดศีลขาดธรรมมันไม่ต่างอะไรกับสัตว์เดรัจฉานนะ มันไม่ต่างกันเลย เหมือนกันนั่นแหละ ถ้าหากว่ามันขาดศีลขาดธรรมแล้ว มนุษย์เราเนี่ยมันจะต่างจากสัตว์ก็ตรงนี้ตรงที่ว่ามีศีลมีธรรมนี่แหละ มีศีลเพื่อคุ้มครองจิตใจมีศีลเพื่อเป็นรั้วกั้น ไม่ให้ออกไปฆ่าสัตว์ไม่ให้ออกไปลักทรัพย์ไม่ให้ออกไปประพฤติผิดประเพณี ไม่ให้พูดจาพูดเท็จพูดส่อเสียดพูดความหยาพูดเพ้อเจ้อ ไม่ให้ออกไปเพื่อ ทำลายสติของตัวเองด้วยการดื่มเครื่องรองของเมา นั่นแหละคือเป็นบาทฐานหนึ่ง ที่จะทำให้มนุษย์อยู่ร่วมกันอย่างเป็นสุขได้ อย่างสงบสุขได้
ค่ะกับขอโอกาสกับพระอาจารย์ มีคำถามจากคุณทีมทีมเจ้าค่ะ ขอโอกาสครับครูบาครับ เวลาที่ผมรู้สึกทุกข์ทางใจ มันแยกออกจากทุกข์ไม่ได้ครับ ครูบามีวิธีไหนที่จะแยกออกจากทุกข์ทางใจและทำการ และทางกายได้บ้างครับ ขอครูบาช่วยชี้แนะหน่อยครับ
ทำสมถะนะทำสมถะก่อน ทำสมถะให้มันมากๆนะ เวทนาทางกายจะระงับเวลาเราเข้าฌานแล้วนะ เวทนาทางใจก็จะระงับได้ ด้วยปัญญาแต่ต้องอาศัยฐานของ กำลังของสมถะนะ นี่แหละสิ่งที่เราย้ำอยู่บ่อยๆทำไมถึงบอกว่าให้ทำสมถะทำสมถะ พอเห็นทุกข์เดี๋ยวมันแยกไม่ได้นะมันดับไม่ได้ ทุกทางกายก็เหมือนกันทุกทางกายนี่เขาไม่สามารถที่จะสามารถแยกได้ ก็เพราะว่ากำลังของสมถะมันไม่มีนะ ถึงแม้ว่าเราจะรู้อยู่แต่เรายังไม่สามารถแยกได้นะ เราถึงบอกว่าให้แน่ให้ทำสมถะให้มากนะบางที ล้วนแล้วแต่รู้ดีว่าบางครั้งนะ ทำไมสิ่งที่เรารู้เราเห็นอยู่นั้นไม่สามารถขาดได้ หลายคนหลายท่านที่นี่เป็นนะ รู้ทั้งรู้หรือว่ามันเป็นรู้ภายในใจของใจที่มันกระเพื่อมเห็นอยู่ แต่ไม่สามารถแยกมันได้นะ ดูให้มันดีๆนะว่าเอ๊ะมันเป็นเพราะอะไรนะ น้อมมาเลยว่าขาดกำลังของสมถะ ต้องทำสมถะให้มันมากๆนะทีมๆนะ อะไรจะเกิดขึ้นก็ตามต้องทำให้มันมาก
ค่ะพระอาจารย์ จะทำยังไงจึงจะสามารถควบคุมอารมณ์และความคิดของตนเองได้อย่างมีประสิทธิภาพเจ้าค่ะ
ฝึกสตินะฝึกสติให้มากนะ ฝึกแล้วฝึกอีกฝึกแล้วฝึกอีกทำให้มันมากกระทำให้มันมาก อะไรก็ตามอดทนเอานะ เพราะว่าบางครั้ง หากเราไม่ฝึกยากที่จะทำให้ตัวเองนี่มีสติได้ครบถ้วนนะ ว่าบางทีนะสิ่งที่เรา มุ่งหวังว่าอยากจะให้มันเป็นแบบนั้นอยากให้มันเป็นแบบนี้เนี่ย โอ้ยมันยากนะเพราะว่านะ การที่เราคนใดคนหนึ่งอยากจะให้มันเป็นได้ดังใจก็ยากยาก ยากแสนยากนะ ทำไมเราถึงไม่เป็นได้แบบนั้นเนาะอย่างนี้ก็ยากแสนยากเหมือนกัน มันไม่สามารถบังคับได้ดังใจนะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราก็ไม่สามารถที่จะ บังคับให้มันได้ดังใจของตัวเรานะ สิ่งที่เราจะทำได้จริงคือการเรียนรู้มันแล้วก็ยอมรับมันไปว่า สิ่งเหล่านี้ล้วนเกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเป็นไปตามกฎของไตรลักษณ์นะไม่ว่าอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเกิดการเจ็บการแก่ความตาย ล้วนแล้วแต่เป็นไปตามสิ่งที่พระเจ้าทรงตรัสเอาไว้นะ หากว่าพวกเรานะรู้ความจริงอย่างนั้นแล้วนะ เส้นทางการปฏิบัติ เราก็จะต้องรู้ว่าเราปฏิบัติแบบนี้นะเดินทางไปแบบนี้นะ ให้รู้เอาไว้แค่นั้นนะว่าทำไม เราจำเป็นจะต้องศึกษามันมากนะ ศึกษามากก็ไม่ใช่ว่าจะทำให้เกิดปัญญา ในด้านของการเจริญจิตตภาวนานะบางทีศึกษามากก็สงบได้ยากนะ เพราะว่าความรู้สิ่งที่เรารู้นะเป็นตัวกั้นเรา กั้นไม่ให้เราสมาธิเราเกิดขึ้นได้ หากว่าไม่มีสมาธิจิตตั้งมั่นนะมันย่อมไม่เห็นสิ่งที่มันเคลื่อนนะ อะไรที่เคลื่อนมากระทบไม่เห็นนะ คือมันเกิดขึ้นแล้วค่อยรู้นะ แล้วอย่างนี้มันจะตัดยังไงมันจะดับยังไงเพราะว่ามันเกิดขึ้นแล้วไฟมันติดแล้วนี่ ถ้าเกิดว่ามันกองใหญ่ลำบากอยู่นะบางที ถ้ามันกองเล็กๆนี่ก็รอจนกว่ามันจะดับนะ มันกองใหญ่อู้กว่ามันจะดับได้บางทีก็ใช้เวลาเป็นวันวันวันสองวันบางที ความกังวลกระวายใจเนี่ยสิ่งสำคัญเลย บางครั้งพวกเราต้องดูใจของตัวเองมันมากนะ
หมดคำ
สุดท้ายนี้นะ <coughs> ถ้าหากว่าเราไม่มีคำถามอะไรแล้วนะ ขอความเจริญงอกงามในอริยธรรมแห่งพระอริยเจ้า จงบังเกิดขึ้นต่อผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรมใฝ่คุณงามความดีทั้งหลาย ผู้ประพฤติผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลาย ขอความปรารถนาใดๆเป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์ ขอความปรารถนานั้นๆของพวกท่าน จงสำเร็จจงสำเร็จจงสำเร็จขอสาธุการด้วยธรรม สาธุ